สวัสดีครับป้าดอกแก้วนะครับและสวัสดีพี่น้องชาวสหรัฐไทยรัฐ1รัฐ10นะครับและสวัสดีพี่น้องชาวสหรัฐไทยทั่วไทยทั่วโลกและหน้าซีบอกนะครับสำหรับวันนี้ก็ มาสัญจรนะครับกันที่รัฐที่3เนาะนะแหล่ง อะไรอ่ะนะครับแหล่ง โพแทสเซียมเนาะที่ดีที่สุดนะครับอยู่ในภาคอีสานเนี่ยแหละครับ20 จังหวัดเนาะมันก็มีอยู่2แอ่งนะครับสำหรับทรัพยากรตรงเนี้ยนะครับ ตรงไหนบ้างล่ะนะครับ แอ่ง ขอนแก่น นะครับมีอุดรนะเขตตรงอุดรนะครับเป็นแร่โพแทสนะครับที่มีคุณภาพดีที่สุดในโลกนะอยู่บ้านไอ้ตะกร้าตะกร้าตะเกอร์ตะกร้านะครับแล้วถามว่าอุดรนะครับใครอยู่ตรงนั้นนะครับซาอุดรก็อยู่ตรงนั้นนะครับที่ดินต่างๆเนาะนะครับสิ้นเนื้อบรรดาตัวก็เพราะซาอุดรนะครับไปซาอุดีอาระเบียนะครับเมื่อวานผมก็พูดไปนะครับว่านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับประชาชนคนไทยใครได้ผลประโยชน์ใครได้ผลเสียผลกระทบก็คือพี่น้องประชาชนคนไทยนั่นนะครับเสียนะครับ ไปเสียนามาเสียเมียนะครับอุดรนะครับซาอุดรนะครับซาอุดีอาระเบียสุดท้ายนะครับค่าหัวคิวต่างๆหัวละแสนก็ประมาณ 200,000 กว่ารายนะครับที่ไปทำงานที่ซาอุดีอาระเบียเนาะช่วงปี 2130 200,000 นะคูณ 100,000 เข้าไปเป็นเงินเท่าไหร่ครับ 2,000 กว่าล้าน ใครได้ไปหน่อๆก็คืออีซิลินทอนเนี่ยแก๊งอีหาลากเนี่ยนะครับแล้วประชาชนนะครับกว่าจะได้ไปนะครับเอาเงินไปไหนล่ะครับ เอาเงินมาจากไหนก็เอาที่ดินนั่นแหละครับที่เป็นแหล่งทรัพยากรนะแหล่งภูหงภูห้อมเนาะนะครับแหล่งก๊าซภูห้อมเอ้ยนะใต้ผืนพิภพนั่นแหละนะครับรวมถึงนะครับแหล่งโพแทสเซียมนะครับที่ดีที่สุดในบ้านตะกร้าตะเกอร์ตะกร้านะที่อุดรธานีนะครับใครอยู่ตรงนั้นนะครับรู้ตัวนะครับว่าตัวเองนะครับมีทรัพยากรนะครับแหล่งโพแทสเซียมที่ดีที่สุดในโลกอยู่ตรงนั้นนะบ้านตะกร้าตะเกอร์นั่นนะครับตะกร้าตะกร้านะครับแหล่งที่ขอนแก่นเนาะแหล่งที่สองก็คือแหล่งสกลนครนะอีสานตอนเหนือตอนบนนะครับ ตอนล่างก็อยู่ตรงขอนแก่นเนาะนะครับโคราชขอนแก่นตรงนั้นนะครับรัฐที่3เนาะนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับใครสัมปทานล่ะนะครับไปซาอุก็เสียตังค์นะกลับไปเสียนามาเสียเมียนะครับเจ๊งนะครับ หมดที่ดงที่ดินนายทุนคือใครล่ะไปจำนองกับหมาตัวไหนล่ะนะครับแล้วหมาตัวไหนอีกอะกินหัวคิวหัวละแสนอีกเนี่ยนะครับมันเจ็บช้ำซะเหลือเกินนะคนไทยเนี่ยนะครับทั้งไทยเหนือไทยอีสานนะครับตอนนั้นนะครับไปทำงานซาอุเมื่อไหร่ก็ซาอุซาอุนะเป็นแบบนี้นะครับทั้งที่ประเทศเราทรัพยากรมีเยอะแยะเนาะนะครับ ทั้งแร่แก๊สก๊าซน้ำมันนะครับแร่โปรดักต์นะครับบนดินนะครับจาก บนดินนะครับผิวดินลงไปนะครับทางอีสานเนี่ยครับไม่เกิน100 เมตรนะครับก็ทำเกลือขายเนาะนะครับปรุงทิพย์อยู่ไหนโคราชถูกไหมครับนะครับรัฐที่3เนี่ยบริษัทปรุงทิพย์เนี่ยนะครับที่เกลือปรุงทิพย์เนี่ยชื่อบริษัทอะไรไม่รู้นะแต่รู้จักได้เกลือปรุงทิพย์นะครับอยู่ตรงนั้นนะครับ จากผิวดินลงไปข้างล่างไม่เกิน100 เมตรเนี่ยนะครับมันเอามาทำเกลือขาย เห็นไหมครับลึกลงไปเนี่ยนะครับมันก็ทำเป็นปุ๋ยเคมีเห็นไหมนะครับโพแทสเซียมเนาะนะแร่โพแทสนะครับและแหล่งที่ดีที่สุดก็ นะก็ แปรสภาพเป็นแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้านะซึ่งมหาลัยขอนแก่นก็ได้วิจัยเรียบร้อยเนาะนะครับว่ามันทำได้สร้างได้นะครับเนี่ยนะครับคือทรัพยากรคนไทยนะครับถูกมันนะครับ ยักยอกเนาะนะครับ นะตรงนี้ก็เป็นแหล่งสำคัญเนาะนะครับทั้งปุ๋ยนะครับทั้งทำเกี่ยวกับแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตนะปัจจุบันนี้ก็ทำแล้วนะเริ่มทำนะครับมีการวิจัยต่างๆนะครับโดยการมข.ขอนแก่นเนาะมหาลัยขอนแก่นก็ใครคุมอยู่ตรงนั้นนะครับอีหาลากตัวนี้นะครับไม่มีใครหรอกนะครับนะครับเกิดเป็นอีซิลินทรเนี่ยนะถ้ามันมีอำนาจอยู่นะป่านนี้นะครับผลิตกันวุ่นวายวุ่นวายขุดกันชิบหายวายป่วงประชาชนคนพี่น้องชาวไร่ชาวนาก่อนนั่นนะครับปะข้าวนะครับที่ปลูกบนผิวดินเนี่ยเคแถวนั้นตายหาหมดเนี่ยนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะครับมันก็เอาบริษัทโคตรพ่อโคตรแม่เนาะไม่ว่าจะเป็นอะไรชัยภูมิอะไรสักอย่างเนี่ยโปรตัสอะไรนะจำไม่ได้นะหลายหลายบริษัทนะครับซึ่งเป็นเครือข่ายของมันนะครับเมื่อรอบแรกก็ปี218เนาะเข้ามาขุดตั้งนานแล้วนะครับมาจากไหนแคนาดาหรือเปล่าถ้ายังไม่ผิดไม่แคนาดาก็ออสเตรเลียเนาะตอนที่ผมพูดไปนะครับบริษัทนะก็คือบริษัทของอีซิลินทอนนะครับตั้งขึ้นมานะครับจดทะเบียนต่างประเทศแล้วก็เข้ามาสัมปทานนะแร่โปรตัสสุดท้ายก็ ปี230กว่าหรือเปล่านะครับ30หรือ40กว่านะครับบริษัทอะไรอ่ะ บริษัทอิตาเลียนไทยนะครับก็เข้ามาเทคโอเวอร์ต่อนะแล้วมันให้สโลแกนว่าไงนะครับ นะครับ บริษัทคนไทยเพื่อคนไทยเนาะนะครับบริษัทก่อนหน้านั้นเป็นบริษัทต่างชาตินะก็เคลียร์มันออกไปซะที่ไหนได้ก็มันก็ผีตัวเดียวกับพี่น้องนะครับก็คืออีซิลินทอนเนี่ยอีฮาร่าเนี่ยนะครับซึ่งเมื่อก่อนนะคนไทยไม่รู้หรอกนะครับชื่อภาษาอังกฤษนะภาษาต่างๆเป็นภาษาฝรั่งอังกฤษเนี่ยคนไทยเกิดขึ้นว่านะครับเป็นของ ต่างชาติเนาะนะครับที่ไหนได้ก็คือฝรั่งหัวดำนะครับทรัพยากรในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ชื่อต่างๆเนาะนะครับที่เป็น ชื่อภาษาอังกฤษนะบริษัทอะไรอ่ะนะคิงเกตนะเรามาในประเทศไทยก็เป็นบริษัทอัคราให้เป็นไทยจ๋าหน่อยเนาะนะครับก็แปลสภาพเหมือนกันนะครับ นี่คือเครือข่ายอีซิลินทอนทั้งนั้นนะไปตั้งห้างร้านบริษัทต่างๆนะครับก็เข้ามาสัมปทานทรัพยากรร่วมในประเทศไทยล้วนแต่เป็นของอีฮาลากนี่ทั้งหมดนะครับรวมถึงไอ้ทักษิณชินวัตรเนี่ยกลุ่มก้อนของไอ้เจ๊กพวกเนี้ยนะครับที่แบ่งกันทำหน้าที่นั่นแหละนะครับไอ้สุริยงสุริยะเนี่ยพวกหาวเนี่ยก็ถือหุ้นด้วยกันนะครับมึงไปเปิดที่โน่นนะเดี๋ยวกูเป็นทุนสนับสนุนแบบลับๆนะแต่แบ่งผลประโยชน์กันอยู่ข้างหลังแล้วก็ควบคุมนโยบายโดยการที่เข้ามาเป็นรัฐมนตรีเห็นไหมครับเข้ามาเป็นสสไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงสัมปทานเดี๋ยวกูจะเอื้อกฎหมายโดยกูทำหน้าที่ก็คือเป็นสสเป็นรัฐมนตรีให้นะเนี่ยนะครับก็สร้างกฎหมายเพื่อเอื้ออำนวยนะครับ บริษัทต่างๆนะครับที่เข้ามาสัมปทานไม่ว่าน้ำมันทองคำนะแก่โปรตัสเนี่ยนะครับพวกหานรกเนี่ยนะแดกยัดหายัดไส้ทรัพยากรร่วมคนไทยทั้งหมดคนไทยก็กินนะครับแห้วแม้กระทั่งแห้วยังไม่ได้กินเลยเนาะนะครับเนี่ยนะครับ ได้รับแต่ผลกระทบทั้งนั้นนะครับ การกระทำต่างๆเนาะของไอ้หาสัตว์นรกพวกนี้นะครับมันล้วนแต่ทำให้คนไทยเนี่ยนะครับต้องละเหตุละเหินนะครับอยู่ประเทศไทยไม่ได้ละนะกูต้องออกไปต่างประเทศนะอย่างที่ผมบอกไปนะซาอุดิซาอุดรนะเกาหลีนะครับไล่ไปอยู่ต่างประเทศแล้วสุดท้ายก็เนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับอิสราเอลเนี่ยนะคนไทยไปตายเท่าไหร่นะครับเนี่ยนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมันล้วนแต่นะครับไล่ขับไล่คนไทยออกจากต่างประเทศนะโดยทางอ้อมนะพี่น้องนะครับทางอ้อมนะเอาหลอกล่อนะว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับอยู่ไปก็จนนะครับพอมันบีบเนาะนะครับบีบนะครับเกี่ยวกับการเกษตรเกี่ยวกับอะไรพวกนี้นะกดราคามันไว้นะคนไทยก็ เชื่อตามนั้นเท่าที่เห็นเนาะแต่ในยะลึกๆ อ่านไม่ถึงมันนะครับก็เลยตกเป็นเหยื่อเนี่ยแบบนี้แหละนะครับก็คือการทำงานของไอ้เจ๊กไอ้จีนพวกนี้นะครับที่เข้ามาปล้นคนไทยเนี่ยนะครับ90 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทำกับคนไทยเนี่ยสาหัสสากรรจ์มากนะครับ ครับ สำหรับเนาะนะครับ เรื่องราวอีซิลินทรก็พูดอีกสักหน่อยนะครับสวนน้ำสยามปาร์คที่สเปนนะครับ ไปตั้งที่สเปนนะครับที่ขนเงินคนไทยนะครับไปลงทุนนะครับอีอะไรนะครับอีกัลยาณิวัฒนานะครับเป็นคนเฝ้า ต่างๆเนาะนะครับตั้งแต่เริ่มต้นตอกเสาคงเสาเข็มนะครับที่หอบเงินคนไทยไปรวมถึงไม้สักต่างๆรวมถึงช่าง10 มุง 10 โมนะไปสร้างเรือนไทยนะครับขนไม้สักจากประเทศไทยไปขนฟรีนะครับแล้วก็เอาแรงงานของ กรมศิลปากรเนาะนะครับไปสร้างนะสวนสยามปาร์คเนาะที่สเปนนะครับที่เกาะอะไรสักอย่างนะที่ประเทศสเปนเนี่ยช่องใกล้ช่องแคบนะช่องแคบยิบลอนต้าอะไรนั่นนะครับอยู่แถวนั้นนะอยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะครับก็เป็นที่พักยาเสพติดโดยนะครับให้ไอ้อะไรนะครับไอ้ บูบลิบอุกันนะครับ มาเฟียที่พัทยาหลังจากการใช้งานเนาะความมันจะแตกนะครับก็ย้ายไอ้หาเนี่ยนะครับไปเป็นเจ้าของนะครับที่สวนน้ำสยามปาร์คที่สเปนนะครับ เป็นเจ้าของนะครับปี249หนีออกจากประเทศไทยเห็นไหมพี่น้องนะครับ หนีออกจากพัทยาปี51นะครับไปโผล่โน่นนะครับสเปนนะครับเป็นเปลี่ยนชื่อเป็นนะครับ อยู่ประเทศไทยวูลิบ อูลิบนะวูบกังเนาะนะครับไปอยู่ที่สเปนเป็นวูบกังพิชลี่เห็นไหมนะครับเป็นแบบนี้นะครับเปลี่ยนชื่อไปก็คือมาเฟียขบวนการค้ายาของอีซิดอนและไอตาบอดนะครับไอ เยอรมันเนาะนะครับก็ขบวนการเกี่ยวกับโน่นจะเชื่อมต่อโน่นนะครับเกี่ยวกับการค้าผู้หญิงนะครับการค้าประเวณีนะครับที่เขาลงตอนปี 60 มั้งถ้าจำไม่ผิดเจ๊ดงเจ๊ดงเจ๊แดงเนาะที่ป้าดอกแก้วแกพูดบ่อยๆนั่นแหละนะครับมันจะเชื่อมโยงกันหมดขบวนการค้ายา นะค้ามนุษย์นะครับสวนน้ำสยามปาร์คนะครับก็อยู่ที่สเปนนะครับ นะเอาเงินของคนไทยไปสร้างนะครับนะอยู่ที่เดียวนะครับสวนน้ำสยามปาร์คนะครับที่สเปนนะครับโดยไอ้วูฟกังพิชรีนะครับเมื่อก่อนอยู่เมืองไทยก็วูฟลีกอุฟกังเนาะนะครับนะหนีจากเมืองไทยไปเนี่ยนะครับเป็นนัก ชอบธรรมชาติชอบเลี้ยงนกแก้วมาคอนะเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับสวนน้ำสยามปาร์คที่สเปนนะครับที่มันหอบเงินคนไทยและก็เป็นแหล่งพักยาเสพติดตอนนี้เป็นไงครับเงียบเงียบเชียบเนาะนะสวนสยามปาร์คเนาะที่สเปนนะเงียบเชียบเงียบฉีนะไปถึงไหนแล้วถูกยึดหรือยังนะเงินของคนไทยทั้งนั้นนะครับที่ไปสร้างตรงนั้นนะขนไม้สักทรัพยากรของคนไทยนะครับขนเอาช่างนะครับที่เป็น ข้าราชการนะครับไปทำงานส่วนตัวให้มันแต่นะครับ กินเงินเดือนจากภาษีคนไทยก็ดูมันทำแล้วก็แล้วกันว่าอีชิบหายอีตายโหงเนี่ยนะอีซิรินทรเนี่ยอีสัตว์นรกเนี่ยอีปัดภูคอหักเอ้ยนะไอหมอกงหมอเกี้ยงกูเห็น YouTube มึงหมดนะไอหาพวกนี้มึงไม่ต้องโกหกนะครับมึงคือเจ้าของที่แท้จริงอีชาติชั่วนะครับที่ขนเงินของคนไทยนะครับไป สร้างตรงนั้นนะครับเป็นแหล่งพักเก็บยาเสพติดกระจายยาเสพติดในโซนนะครับและก็แหล่งฟอกเงินเห็นไหมครับนะครับที่สวนน้ำสยามปาร์คที่สเปนนะครับมีที่เดียวในโลกนะครับตรงนี้นะครับครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพูดนะครับเกี่ยวกับสารตั้งต้นเนาะนะครับสารตั้งต้นเนี่ยนะครับที่ไปใช้ในการผลิตยาเสพติดต่างๆนะการนำเข้านะครับทั้ง9บริษัท6-7 บริษัทนะครับรับซื้ออีกประมาณนะครับลูกค้ารับซื้อต่อเนาะก็ประมาณในประเทศนี้ก็ประมาณ90กว่าแห่งเนี่ยนะครับ เป็นช่องว่างช่องโหว่นะครับแม้กระทั่งไอ้อะไรอ่ะนะครับไอ้แซมเนาะวัดอะไรแถวฉะเชิงเทรารัฐ2นะครับไอ้หลวงพี่แซมเนาะไอ้ตัวนี้ก็มาจากขบวนการนะครับค้าสารตั้งต้นเชกเช่นเดียวกันนะครับในคาบของนะครับพระภิกษุสงฆ์เนาะนะครับสายสารตั้งต้นนะครับไอ้พวก นักค้ายา เมื่อมันถึงจุดสุดของมันแล้วนะครับจะไม่ค้าแล้วเริ่มเข้าตัวแล้วนะครับยาเสพติดมันก็ผันเป็นนักค้ายา ค้าสารตั้งต้นแทนเห็นหรือยังครับนี่คือวิวัฒนาการของนักค้ายาที่ชาญฉลาดนะเนี่ยนะครับเป็นแบบนี้นะครับเมื่อก่อนค้ายาเสร็จก็นะครับเมื่อได้ที่ได้ทางกูค้าสารตั้งต้นดีกว่าโทษมันน้อยกว่าเห็นหรือยังครับว่านะครับตรงนี้แหละครับการวิวัฒนาการเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทางการไทยเนี่ยต้องตรวจสอบให้ลึกซึ้งนะครับไม่ใช่มึงรูปหน้าปะจมูกเนี่ยไอ้ชิบหายนะครับถ้ามึงไม่ทำงานต่อไปมึงก็ควรจะออกแล้วก็ติดคุกด้วยเนาะ157 158ของมึงเนี่ยนะครับต่อไปต้องเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับสารโซเดียมนะครับ ไซยาไนด์เนี่ยนะครับ ก็เป็นสารตั้งต้นเนาะนะครับในการผลิตยาเสพติดเนี่ยนะครับการไปใช้เป็นสารตั้งต้นยาเสพติดเนี่ยนะครับ ก็ในช่วงปี 265 เนี่ยนำเข้ามาในประเทศไทยถึง 1,150 ตันนะครับส่งออกกับประเทศเพื่อนบ้านก็คือพม่าแล้วแหละนะครับก็เขตรัฐฉานคะชินพวกเนี้ยนะครับถึง810 ตัน นะที่ใช้ในประเทศก็แค่ประมาณเท่าไหร่เองนะครับ310 ตันนะครับในกลุ่มโรงงานชุบโลหะเนี่ยนะครับ ก็ดูปริมาณนะครับ ส่งออก ที่พม่าเนี่ยแล้วมันก็นำเข้านะครับเป็นยาเสพติดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเนี่ยเข้ามาประเทศไทยเนี่ยนะครับ810 ตันเนี่ยนะครับ ถ้าใช้ผลิตยาบ้าได้ก็ประมาณ 16,060 ล้านเม็ด มันมหาศาลขนาดไหนพี่น้องก็เอา20 บาท30 บาทไปคูณสินะครับเนี่ยกำไรมหาศาลของมันที่มันเอาเงินคนไทยนะครับแล้วมาจัดการคนไทยแล้วนะครับไอ้พวกนำสารเคมีตั้งต้นเข้ามาในประเทศไทยก็มี 6-7 บริษัทเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับบริษัทตรงเนี้ยนะครับมันเปิดหน้านะครับแล้วก็ไอ้พวกที่รับซื้อไปขายต่อนี่แหละตัวสำคัญนะครับ สำหรับสารโซเดียมไซยาไนด์เนี่ยนะครับ1กิโลกรัมเนี่ยนะครับสามารถผลิตยาบ้าได้ประมาณ 22,000 เม็ดก็คิดดูกันนะครับ ในประเทศไทยนะเรามาดูเส้นทางยานะครับเส้นทางโซเดียมไซยาไนด์เนี่ยนะครับ ที่มันส่งไปในพม่าเนี่ยนะในช่วงเนาะนะครับ ปีนะครับ 2019 นะคศนะถึง 2021 เนี่ยนะครับ การส่งออกเนาะนะครับไปยังพม่าเนี่ยนะครับมีปริมาณถึงนะครับ 10,000 นะครับ 7,000 นะครับ86 กิโลกรัมนะครับ หรือนะพี่น้องนะครับนะ หรือคิดเป็นตันเนี่ยนะครับ เท่าไหร่เนี่ยนะครับ 10,000 10,000 นะครับ 10,700 นะครับ 10,786 เอ้ยไม่ใช่สินะครับคิดเป็นตันเนี่ยเดี๋ยวนะครับ อ๋อ กิโลกรัมเนาะนะกิโลกรัมอ่านผิดละ10 ล้านนะ10,786,830 กิโลกรัมหรือนะครับคิดเป็นตันก็ 10,000 นะครับ 10,000 เนาะ 10,000 สิ เอา10,000 เอ้ย10 10 ล้านตันก็แล้วกันนะประมาณนั้นนะครับประมาณ เนี่ยประมาณ10 ล้านตันเนี่ยนะครับคิดเป็นร้อยละ 42.7 นะครับ ของปริมาณการส่งออกนะไปยังพม่าทั้งหมดนะครับในรอบ20 ปีเนี่ยนะครับก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะนะครับ10 ล้านกิโลกรัมก็แล้วกันอ่ะนะครับในปี2100 ปีคศเนาะนะ2022เนี่ยนะครับการส่งออกไซยาไนด์ไปยังพม่าเนี่ยนะครับ ถึงนะครับ 4 ล้านนะครับ 176,600 กิโลกรัมนะครับ โซเดียมไซยาไนด์เนี่ยมาจากไหนบ้างนะครับมาจากเกาหลีนะครับเกาหลีใต้นะจีน และก็ไทยนะครับที่นำส่งเข้าไปที่เมียนมาเนี่ยนะที่ ลำเลียงส่งไปทางภูมิภาคเขตย่างกุ้งนะครับแล้วก็ รัฐนะครับคาชินรัฐยะไข่รัฐฉานเห็นไหมพี่น้องรัฐฉานไปทำอะไรล่ะตรงนั้นนะครับที่มีการจับได้ประจำเนี่ยส่งพม่าเนี่ยนะครับ ส่วนการนำเข้าของไทยเนี่ยนะครับ ที่ส่งนะครับที่ถูกลำเลียงไปเนี่ยนะครับนำเข้าจากไทยเนี่ยนะครับที่ส่งไปยังพม่าเนี่ยเข้าไปตรงไหนบ้างนะครับรัฐฉานเห็นไหมพี่น้องนะครับจากไทยเนี่ยนะไทยส่งออกไปที่พม่าเนี่ยเข้าไปยังรัฐฉานรัฐกะยารัฐกะเลียงนะครับและก็เขตตะนาวศรีนะครับและก็นะครับ ในกรณีบางกรณีเนี่ยนะครับก็จะถูกส่งมาจากอินเดียก็จะนำไปสู่ยัง ภาครัฐยะไข่เขตสกาย ตอนนั้นนะครับอินเดียอีชาติชั่วอีหมาตัวไหนไปปั้นพระพุทธเจ้าน้อยอยู่ตรงนั้นก็บอกแล้วนะครับว่านะครับสองทางสามทางเลยนะมาจากจีนจากไทยแล้วก็อินเดีย นะครับ พระพุทธเจ้าน้อยนะครับไปทำอะไรตรงนั้นนะครับสารตั้งต้นมันอยู่ตรงนั้นเห็นไหมพี่น้องนะครับส่งมาจากอินเดียเนี่ยนะครับ แล้วบางส่วนเนี่ยนะครับจีนเนาะนะครับจากประเทศจีนนะครับก็จะลำเลียงไปไว้ยังรัฐคะชินนะครับนั้นก็เป็นเส้นทางโดยตรงเนาะนะครับ นำแล้วก็นำเข้าไปในเขตย่างกุ้งเขตมันทะเลนะครับเนี่ยนะครับ การนำเข้าสารไซยาไนด์เนาะนะครับโซเดียมไซยาไนด์เนี่ยนะครับ จากข้อมูลนะพี่น้องนะครับ กรมศุลกากรเนี่ยนะครับในปี 255 ถึง 65 เนี่ยนะครับการนำเข้าไซยาไนด์ของไทยเนี่ยนะครับมีปริมาณสูงถึงเท่าไหร่ละครับ2 ล้านนะครับ710,000 กิโลกรัมต่อปีนะครับ มีช่วงหนึ่งพีคสุดนะพี่น้องนะครับช่วง255ถึง66ถึง62เนี่ยนะครับ การนำเข้าเนี่ย มากถึง3,200,000 ตัน200,000 กิโลกรัมต่อปีด้วยซ้ำไปเนี่ยเกินความต้องการใช้ในประเทศนะครับประเทศไทยใช้เพียงเท่าไหร่เองนะครับ ไม่มากนะครับไม่มากนะครับ ใช้แค่310 ตันแค่นั้นเองเนี่ยนะครับเนี่ยประเทศไทยเนี่ยนะครับเนี่ยประเทศไทยต้องการใช้สารโซเดียมไซยาไนด์เพียงแค่นะครับ310 ตันแค่นั้นเองนะครับส่วนเหลือไปไหนอ่ะ810 กว่าตันนะครับนะแล้วที่เนี่ยนะครับ ที่มันเอาออกไปเนี่ยนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับไปไหนล่ะนะครับบริษัทเหล่านั้นนำเข้าส่งออกเนี่ยนะครับไปทางไหนบ้างนะครับที่ผมบอกไปนักค้ายาเมื่อมันถึงที่สุดสุดพีคนะครับมันก็จะกลายผันตัวเองเป็นนักค้าสารตั้งต้น เนี่ยนะครับเป็นแบบนี้เพราะโทษมันน้อย นะครับโทษมันไม่เยอะนะครับค้าทำไมยาเสพติดกูค้าสารตั้งต้นดีกว่านะครับกำไรดี โทษน้อยเนี่ยนะครับ เคมีภัณฑ์นะครับ เรามาดูนะพี่น้องนะไม่ใช่เฉพาะแค่สารโซเดียมไซยาไนด์นะที่ผลิตยาเสพติดได้นะครับก็มีนะครับ มากกว่า50ชนิดนะแต่สารที่ใช้มากที่สุดคือโซเดียมไซยาไนด์นะเพราะมันมีราคาถูกเนาะนะครับหาได้ยากง่ายนะครับ ก็มีอยู่นะครับ50ชนิดเนาะนะครับ สารเคมีนะครับที่ถูกใช้มากที่สุดใช้เป็นสารตั้งต้นก็ได้แก่โพแทสเซียม แมงกาเนตนะครับที่นำเข้าจากประเทศลาวนะส่งออกนะประเทศลาวนะครับ แมคคา ทิโนนนะครับและโซเดียมไซยาไนด์นะครับ สารเคมี3ตัวเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะนะโพแทสเซียมเพอร์แมงกาเนตเนี่ยนะครับซึ่งประเทศจีนเป็นประเทศต้นทางนะครับส่งมาจากจีนนะครับเข้าลาวลาวก็เข้าไทยอีกทีนึงครับพี่น้องนะครับเป็นแบบนี้นะครับที่ส่งออกไปยังพม่าเป็นอันดับหนึ่งรองลงมาก็คือไทยเห็นไหม นะครับเนี่ยสามตัวสามเคมี3ตัวที่พูดไปเลยโพแทสเซียมแมงกาเนตเนี่ยนะแมคคาทิโนนนะแล้วก็โซเดียมไซยาไนด์เนี่ยนะครับ ที่ส่งเข้าพม่านะครับก็ พม่านะส่งเข้าพม่าก็มีนั่นแหละครับประเทศจีนนะต้นทางนะครับต้นทางจีนนะเป็นประเทศต้นทางนะครับส่งออกมายังนะประเทศไทยนะครับเข้าฝั่งลาวเข้าไทยแล้วก็เข้าไปยังพม่าเนี่ยนะครับมัน 3-4 ชิ่งนะครับ ส่วนเกาหลีใต้นะครับ เป็นประเทศที่ส่งออกโซเดียมไซยาไนด์ให้กลุ่มประเทศอาเซียนนะแล้วก็จีนเนี่ยเกาหลีใต้และจีนเนี่ยนะครับ นะครับ กลุ่มอาเซียนและไทยได้สั่งเข้ามาประมาณ45ตัน45ล้านกิโลกรัมต่อปีนะครับเนี่ย45ล้านกิโลกรัมเนี่ยนะครับ แล้วทีเนี้ยนะครับ เรามาดูนะครับ ผู้นำเข้าสารไซยาไนด์นะครับ7รายเนาะนะครับที่เปิดหน้าเนี่ยก็คงจะน้อยเนาะแต่ผู้ที่ซื้อเนี่ยนะครับนะผู้ซื้อเนี่ยทั้งหมด94รายนะผู้ซื้อแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มนำเข้าเนาะมีทั้งหมด7บริษัทนะครับหนึ่งก็คือบริษัทพาต้าเคมีคอนแอนด์แมชชีเนอรี่จำกัดนะครับก็อยู่แถวแสมดำเนี่ยนะบริษัทเนี้ยนะครับตั้งเมื่อปี233นะเราไปดูนะครับใครเป็นเจ้าของนะครับ2บริษัท MC Industry Chemical จำกัดนะครับ3บริษัท CM Tech Trading จำกัด นะครับ4บริษัท TP Interchem นะครับวงเล็บ19999วงเล็บปิดจำกัดนะครับอันเลข9ที่น่าสนใจนะครับเลข9999เนี่ยนะครับ PM Interchem เนี่ยเราต้องไปดูใครคือเจ้าของเนี่ยนะครับ5บริษัทอัครารีซอสเซจำกัดมหาชนก็คือนะครับโรงงาน บ่อทองคำเนาะนะครับที่เข้ามาสัมปทานทองคำอัครารีซอสเสจจำกัดมหาชนเนี่ยนะครับกับบริษัทของอีซิลินทรเนี่ยนะครับ นำเข้าสารนี้โดยตรงนะครับ6บริษัทเมิร์กจำกัด7บริษัท GK ไฟเข็มจำกัดนะครับนี่คือ7รายชื่อนะครับของผู้นำเข้าสารไซยาไนด์นะครับส่วนผู้ซื้อนะครับทั้งหมด94รายนะครับตัวเนี้ยนะครับ ก็ คงจะไปตรวจสอบดูนะ94รายมึงเอาไปไหนบ้างนะครับนี่คือนำเข้านะครับที่ลงทะเบียนแล้วไอ้พวกที่ลักลอบเข้าล่ะนะครับไอ้พวกนะครับในเนี้ยหนึ่งในจำนวนเนี้ยนะครับมันก็มีเครือข่ายยาเสพติดน้องพี่น้องนะครับที่นำเข้ามาเกินอัตราเนี่ยนะครับ ใช้ในประเทศนะครับจริงๆจังๆในอุตสาหกรรมเนี่ยก็เพียงแค่310ตันเท่านั้นเองนะครับแต่มึงสั่งเข้ามานะครับเท่าไหร่ล่ะนะครับเป็น ล้านล้านหลายล้านกิโลเนี่ยต่อปีเนี่ยนะครับหลายตันนะครับ810ตันเนาะนะครับที่ส่งออกไปยังพม่าเนี่ยนะครับมึงสั่งเข้ามาเท่าไหร่ล่ะนะครับ300กับ800เนี่ยก็เป็นพันกว่าตันเนาะพันกว่าตันเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่คือสารโซเดียมไซยาไนด์นะครับที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดสารตั้งต้นแหละนะครับนะครับ เนี่ยนะครับ นักการเมืองนะนักค้ายานะครับเครือข่ายอีซีรินทรนะครับมันผันตัวเองพวกนี้ผันตัวเองตลอดนะครับเป็นนักนะครับจากนะครับนายทุนใหญ่เนาะรับซื้อยาเสพติดจากฝั่งโน้นนะครับก็เครือข่ายของอีซีรินทรนะครับแล้วก็มาจัดการคนไทยนะครับขายยาเสพติดเอาไปเอามาเอากูผันตัวเองเลยนะครับเป็นนักค้าสารตั้งต้นซะเลยเนี่ยนะครับการผันแปรสภาพตัวเองเนาะพวกนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับการทำงานเนี่ยนะครับนะเกี่ยวกับขบวนการยาเสพติดซึ่งนะครับหัวหอกมันก็คืออีซิลิทอนนะครับอีสังวานไอตาบอดเนี่ยก็คือหัวหอกในประเทศไทยรวมถึงนะครับนักการเมืองไอ้ทักษิณนะครับพวกนักการเมืองพวกสสไอ้ธรรมนัสพรหมเผ่านะครับไอ้หาพวกนี้นะครับอยู่ในเครือข่ายทั้งนั้นนะครับ ไอ้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเนี่ยนะไอ้ล้นห่มตอเนี่ยแถวภาคเหนือเนี่ยนะครับแถวภาคอีสานนะครับ ภาคกลางนะครับเครือข่ายแทบจะทุกตัวก็แล้วกันไอ้ตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับเจ้าของวัดเจ้าของ วาเนี่ยนะครับ ให้ไปบวชนะครับเป็นนะครับ ที่เผยแพร่ศาสนาเนาะกลายมาเป็นเจ้าของวัดนะครับ ทุกนะครับ เข้าพรรษาออกพรรษานั่นคือการ จ่ายค่ายาเสพติดนะครับก็คือการเอาผ้าป่าเนาะวัดโน้นวัดนี้นะจะเห็นรายได้มันทำไมมันเยอะแยะมีคนบริจาคเยอะจังว่าวัดหาวัดเหวเนี่ยนะครับแล้วบริจาคกันนะครับกสิณผ้าป่าเนาะนะครับผ้าป่า พระป่ากฐินเนาะก่อนเข้าพรรษาหรือว่าพระป่าก็ไม่รู้นะครับจำไม่ได้ละนะครับเข้าพรรษากับออกพรรษาเนี่ยนั่นคือนะครับออกพรรษาเนี่ยนะครับต้นหนาวเนี่ยนะครับก็คือการจ่ายค่ายาก่อนเนาะนะครับที่เครดิตไว้หรือว่าเอามัดจำไปก่อนเดี๋ยวยากูค่อยขนทีหลังเนี่ยนะครับพวกหานรกเนี่ยจะเป็นงั้นนะครับ50 ล้านบ้าง3 ล้านบ้างอ้าวมึงบริจาคอะไรเยอะแยะถ้าเป็นเงินจากเงินบริสุทธิ์จริงๆนะครับไม่อะไรก็ช่างนะครับจะมีเหรอพี่น้องนะครับจะเอาไปบริจาคเนี่ยเป็นล้านนะครับเป็น10 ล้าน20 ล้านเนี่ยนะมันคงเป็นไปไม่ได้เนาะนะครับเนี่ยนะครับกว่าจะหาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์แต่ไอ้พวกนี้คือขบวนการค้ายาเสพติดมันสามารถทำได้หมดเนาะนะครับโดยใช้คำว่าทำบุญการนะครับพระป่า กระทงกฐินก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับบริจาควัดบริจาควาในเครือข่ายของอีสดอนเครือข่ายยาเสพติดนั่นแหละนะครับวัดต่างๆเนี่ยนะครับที่มันจับ ที่มัน มีการทอดกฐินแล้วได้เยอะๆเนี่ยนะครับมันคือการจ่ายค่ายาเสพติดนะครับจ่ายนะครับ ค่าสวยค่าตงเป็นการฟอกเงินไปในตัวเนี่ยนะครับพวกหาไอ้โล้นห่มดอนเนี่ยเครือข่ายของมันทั้งนั้นนะครับเมื่อก่อนเราไม่รู้เนาะทำไมวัดมีคนศรัทธาทำไมมีคนบริจาคนะครับหลายๆล้านนะครับเข้าพรรษาที่ กฐินที่พระป่าที่นิ่งโอ้ทำไมคนบริจาคมันเยอะแยะเนาะนะครับแต่นะครับมีแต่คนข้างนอกเนาะนะครับไปวัดนั้นนะครับไม่มีคนในหมู่บ้านเลยบริจาคเยอะๆไม่มีนะครับมีแต่คนข้างนอกคนแถวนั้นเขารู้ด้วยซ้ำไปแต่เขาพูดไม่ได้นะครับเพราะมันเส้นใหญ่เครือข่ายเดี๋ยวก็อีซีดินทรมามั่งเดี๋ยวอีปาทูคอหักมาบ้างเดี๋ยวอีโสมาบ้างเดี๋ยวอีพามาบ้างชาวบ้านเขาไม่กล้าพูดเห็นไหมพี่น้องนะครับเป็นแบบนี้นะครับพูดแล้วเดี๋ยวอยู่ไม่ได้นะครับเพราะอีหาลากพวกนี้นะครับอำนาจบาดใหญ่เสียเหลือเกินพวกขบวนการค้ายาเสพติดพวกนี้นะครับที่นะครับมันผันแปรนะครับมันเล่นแร่แปรธาตุเอาจนคนไทยงงเนาะนะครับขบวนการเหล่านี้นะครับค้าขายยาเสพติดต่างๆนะครับพวกหานรกพวกนี้นะครับทำกับคนไทยไว้เยอะเนาะนะครับเกี่ยวกับการค้าขายยาเสพติดนะครับการสายสารตั้งต้นบ้างเนาะนะครับเอาเป็นจริงเป็นจังเนี่ยนะเพราะสารเสพติดสารตั้งต้นเหล่านี้นะครับ ใช้นะครับนำเข้ามาเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับมันเอาไปทำอะไรนะครับมึงต้องตรวจสอบเนาะกรมอะไรอ่ะศุลกากรเลยนะครับทำอะไรอยู่ทำไมปล่อย เห็นไหมเพราะตอนนี้นะครับเครือข่ายนะครับของอีซีลินทรเนี่ยนะมันไม่หลดไม่เหลือละนะครับอีหาลากเนี่ยนะไปไหนแล้วล่ะนะครับอีชิบหายอีตายโหงเนี่ยด่าแม่งทุกวันนะครับนะหลายๆวิทยากรด่านะครับ เพราะมันทำกับคนไทยไว้เยอะทำกับคนไทยไว้แสบสันเหลือเกินนะครับทั้งทรัพยากรธรรมชาตินะครับทั้งยาเสพติดฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนไทยนะครับนำประเทศโคตรพ่อโคตรแม่มันมาอยู่ตรงนี้นะครับหลายๆเรื่องเนาะนะครับแม้กระทั่งเนาะการพนันขันต่อจีนเทาจีนใหม่เนี่ยนะครับที่มันนำกันเข้ามาเนี่ยนะครับแม้กระทั่งเนาะเมืองเล่ากงเล่ากายนะครับนะที่มันเข้าไปอยู่เนี่ยนะครับ พวกนะครับคอสิไอ้พวกที่ไปทำงานเนาะต้องจับดำเนินคดีนะไม่ใช่กลับมาเฉยๆนะครับมันต้องสอบสวนมึงรู้อยู่นะครับพวกนี้ไม่ใช่คนดีนะที่ออกไปมันรู้อยู่นะครับว่าไปทำอะไรนะครับหลอกลวงต้มตุ๋นเนี่ยต้องจับดำเนินคดีนะที่กลับมา40กว่าคนเนี่ยไม่ได้นะครับจะปล่อยไปเนี่ยโอ้นะครับไม่มีทางนะครับกฎหมายต้องเป็นกฎหมายนะครับอย่าสงสารมันรู้ดีนะครับว่าเขตตรงนั้นคืออะไรนะเข้าไปแล้วมึงทำอะไรเห็นไหมนะครับแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าเอามาแล้วสงสารนะด่ามากันนะครับโอ้สงสารนะหนีภัยสงครามจากเมืองเล่ากายจากเมืองโกกั้งน่าสงสารเขาไม่ได้นะครับต้องจับดำเนินคดีความนะครับไอ้พวกนี้มึงรู้อยู่ว่าเขตตรงนี้คือเขตอะไรมึงเข้าไปทำอะไรเนี่ยนะครับต้องดำเนินคดีความนะครับพวกหานรกพวกนี้นะครับ ไม่ได้สนใจนะครับมึงทำผิดกฎหมายเนี่ยมึงทำอะไรนะครับรู้อยู่ว่าเขตตรงนั้นมันเป็นอะไรนะครับ กฎหมายต้องเป็นกฎหมายนะครับเป็นอย่างเงี้ยนะครับอย่างไงวันนี้นะครับขอฝากแล้วก็นำเสนอไว้เพียงแค่นี้ครับขอคืนไมค์ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ